สะพานบุญครูหนึ่งโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุลได้ร่วมกับกลุ่มศิลปินไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นน้ำดื่มยารักษาโรคเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็นในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงริมฝั่งแม่น้ำสารวินซึ่งมีรายงานว่ามีจำนวนผู้ลี้ภัยมากขึ้นเรื่อยๆนับหลายพันคนแล้ว
ขอคนละ1แชร์นะคะ1แชร์1ไลค์1แชร์นะคะ1แชร์ของท่านช่วยพี่น้องได้อีกเยอะนะคะขอบคุณค่ะ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่เริ่มรับบริจาคก็มีประชาชนทยอยนำสิ่งของทั้งอาหารแห้งน้ำดื่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคและสิ่งของจำเป็นอีกมากมายมาร่วมบริจาคกับสะพานบุญครูหนึ่ง บางคนมาไกลจากต่างอำเภอและต่างจังหวัด
ครับผมก็นะครับวันนี้ทาง สะพานบุญครูหนึ่งนะครับได้รวบรวมสิ่งของเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยสงครามที่บ้าน แม่สะเกิบแม่สำแลบที่แม่เสลียงนะครับ เราเริ่มต้นแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เราก็ได้ รวบรวมของที่ชาวบ้านได้เอามานะครับอันนี้คือเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นเสื้อผ้าที่ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้เราก็ไปเก็บอีกที่หนึ่งตอนนี้เราก็ตั้งเป็นคล้ายๆศูนย์ชั่วคราวที่จะ รวบรวมของนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคผ้าอนามัยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไฟฉายอะไรต่างๆนะครับก็มีอาหารแห้งมีพริกมีถั่วเน่ามีอะไรเนี่ยคือสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะ นำไป มอบให้กับทาง โดยผ่านทางอำเภอแม่เสรียงหรือว่าทางศพเมยในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็ฝากรบกวนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครสนใจที่จะร่วมในการบริจาคครั้งนี้นะครับก็มาติดต่อได้ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนตรงนี้นะครับตรงหน้าโรงเรียนเทศบาล2เฉลิมพระเกียรติหรือว่าคนแม่ฮ่องสอนเราจะรู้จักในนามของเรือนจำเก่าติดกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เราจะรับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันศุกร์นะครับตอนเย็นก็จะอยู่อาจจะอยู่ถึงทุ่ม2ทุ่มได้หรือว่าโทรทักผมมาผมก็จะมารับให้ถ้าใครมีของเยอะไม่สามารถมาได้ก็จะมีรถไปรับให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
ชมรมกู้ภัยบ้านดอยคูก็เป็นอีกหนึ่งแรงกายแรงใจในการรวบรวมอาหารสิ่งของบริจาคจากธารน้ำใจของประชาชน มาร่วมบริจาคอีกจำนวนมาก
คนที่เป็นกะเหรี่ยงเลย
มาจากปางมะผ้าครับ
อ๋อผ้าวันนี้เอาอะไรมาร่วมบริจาคบ้างครับ
เอาพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เครื่องดื่มน้ำอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกสงสารครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือครับผม ก็เลยเอาพวกนี้มาช่วยเหลือ ทางเขาบริจาคมา
อ๋อ
ชาวบ้านปางมะผ้าใช่ไหม
ใช่ครับเป็นชาวบ้านของปางมะผ้ากับอำเภอปายบริจาคมาครับผม
ของเราที่เป็นทีมงานของกู้ภัยดอยคูหรือว่าไง
ครับ เป็นทีมงาน ชมรมกู้ภัยดอยคูครับผม
อ๋อวันนี้มาด้วยกันกี่คนอ่ะ
วันนี้มาด้วยกัน4 คนครับผม
คนเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวว่าเห็นว่าเดี๋ยวจะมีไปรวบรวมแล้วมีรอบต่อไปอยู่เนาะ
ใช่ครับมีรอบต่อไปอยู่ครับ
ครับอันนี้ก็เอามา ล่วงหน้าก่อนเนาะ
ครับผม
โอเค
โอเคครับ
จะมีการนำสิ่งของบริจาคไปมอบให้กับผู้ลี้ภัยในวันเสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 ที่อำเภอแม่เสรียง ซึ่งจะมีการนำภาพข่าวและข้อมูลมารายงานให้กับท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
เรื่องอะไรที่มัน